สวัสดีครับอยู่กับโมบายลีเจนนะครับอยู่กับ MPL i n d o อ e นะครับนะคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเบตอนอัลฟากับนักออเทอร์อีโก้ฮะเกมแรกโดนไปแล้วละเอเอะปึ๊บจปั๊บจี้ไขกินวะโอไม่ไหวอากาศมันเปลี่ยนนะไข่แดกเลยากา เรื่องบังเ a ้มโอ a กที่เราอ่ a นดอ i อก้ปนะต a รันที่จะต้องารณา้ว a กันทีองพาร a าด้วยกันที่งพิ s r ้วย d ั r ี่จะต้องพิจ k ด้วกันี่รณา้วยั่ตงิจารกับฝั่้งานออเอร์ัีโก้ครับเลรอกแบนยันีคจับองพรณาด้วกนต้าราวน่จองพครับส่วนด้าจของ AE ครับจับมาเป็นารอสกันคาจาฮ้ ada kemungkinan besar menjadi jungler karena sebenarnya ini flex lagi gitu loh karena groknya kemarin sempat dipakai oleh sorizo ya, iya kan tapi fin juga bisa pakai grok atau kalau aku tambahin sekalian groknya bisa jadi jungler supercam pernah pakai grok sangat sering-sering oke tapi dengan ada metrics yang diamankan ya menurut pembuka uh, ข Get ี่ a อบที Frederick ่สามดิเบ e มาเซ็กเตอรเ n a จกี้อัลร์อี a ก a มาเล่นลิ a ก้ต้าราร์ดเ้าเ a ิร์ลิสซ้ากิร์ลก็ร์มื e รจับมาเป็นกลอฟกับเบียรทิกครับสวนมาเป็นคาดิตาคาดิตากปติรอพี่ยูครับไม่ค่อยสบายจริงไม่ได้จะไหลเลยนยดูเสียงเลยเพิ่งตื่นนี่แหละ แต่จริงไม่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 ค่อยสบายเลยครับนอากาศมันเปลี่ยนนลเอออากาศมันเปลี่ยนแล้วแบบเหมือนไข้จะแดกอากาศมันเปลี่ยนไขแดกเลยฮะอากาศังังอัอวา ke arah groknya nanti bisa di counter balik lagi dengan backupannya tapi ke arah Chow yang sekarang ditutup menghindari adanya Chow dari Super Fin kemarin yang udah muncul juga ya, ya itu pick off, -off juga One Pixel HD terus <laughs> aja dia lari selamat kemarin luar biasa <laughs> tapi kalau dari Alter ego memang belum terlihat dari sisi jungle juga <coughs> แบนเป็นชูออกไปครับฝั่งแรกมีตอนอัลฟาแบนเฟสลินครับสวัสดีครับไก่ย่างมาพี่เออเหมือนไข่ไข่กินอากาศเปลี่ยนหรืออะไรไม่รู้อะเหมือนไข้กินสวัสดีน้องทุกคนด้วยครับว่าจะสั่งข้าวว่าจะเปิดไรนี้เปิดดีว,วะไม่เปิดแม่งดีกว,ว่เออช่างแม่งเถสั่งข้าวกินก่อนดีกว,ว่า จริงเลยอะไข่แดแล้วแม่งแบบอาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แบนฟลามิดออกไปครับเหมือนจะเล็งมาที่หวานหวานนะแบนฟลามิดแบบเนี้ยแต่ว uh> yeah> uh ่าหวานหวานเนี่ยจะจับมัทบ้าอะไรมีค้อนแล้วบดีงเราทุกคนด้วยครับ ออาการไม่ค่อยดีจริงๆว่ะแบบน้อนเขาเรียกอะไรวะร้อนร้อนหนาวหนาวอ่ะไม่น่าเปิดเลยนะนอนเฉยๆก็ดีอยู่ละโอจะสิบศูนก็ช่างเหอะเออจะ1 0บศนก็ช่างเอไอฮะผมเปลี่ยนทีมแล้วผมจะไปเชียร์ดีว่าแล้วอผมเฉยๆแล้วเอไอ่ะผมมีเป้าหมายใหม่แล้ว กูรู้จักนิวเวอร์อะวันดีครับวันดีทุกคนด้วยอะวันดีน้องทุกคนด้วยครับเข้ามาแล้วคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับได้เป็นการเปิดการมองเห็นช่องนะครับอย่างที่บอกนะคิดอะไรไม่ออกแฮปปี้เบอร์เดย์วา้าไปครับแบนฮิวดาวไปครับตรงนี้ฮะคาริตาจับโนวาเลียไม่ได้รออะไรล่ะเพื่อน บังลีดมาครับรอ,อ๋อมีคาจาแล้วเอาบังลีดมาครับตุดท้ายเป็นจังเกิลครับอเ,เอาจิ้งเฉยๆแล้วอ่ะ AE แบบไม่รู้ดิเราแบบ<า>มีเป้าหมายใหม่ไงเราก็อย่างเงี้ยแหละใจเราก็เลยเกเรนิดน,น,นึงโอ้ยสัง่งอะไรมากินดีวะ Terakhir nih Yang akan menjawab juga Akan beralih kemana Grog dan juga Joy ini Karena masih fleksibel banget Dan akan dijawab langsung uh, Mid lane juga belum kelihatan untuk Moreno Masih ada Eve Masih ada Varsia juga yang terbuka dengan cukup lebar Tapi langsung diamankan Yves Dan juga Kupra Berarti uh, <coughs> จะมาเป็นอีฟกับคูฟ้าครับเอามาบ็อกคาจาครับต้นสายจังเกิลครับคิดว่าน่าจะเป็นหลิงแฮจอยจังเกิลครับฝั่งทางด้านของนะฮะับมิกตอนอัลฟาครับหลิงมาสวยเลยนะดับเนเพราะว่าคาดิต้าก็ฆ่าจอยได้นะครับคาลิสก็น่าจะเล่นกับจอยได้อยู่ครับเอาหลิงมาน่าจะสวยสุดครับ หรือถ้าอยากจะเล่นแบบฮยาไม่น่าจะไหวครับเจอกูฟ้าบล็อกไปแล้วครับหลิงเงีหลิงหลิงมาลูกพ่อเมตานี่เปนเมตานี้มันกว้างมากเลยครับจะมาเป็นปลาเสียครับวูบเดือเห็นอย่างเดีวสอ tim dengan deretan masing-masing hero nya di belakang kita juga Bro untuk alter Champ... dan juga bikin rumors masih dengan semangat mereka tapi kita, kita mau tanya dulu game kedua akan menjadi milik alter ego atau bigatron apa gak kedengeran sama sekali game kedua Club alter ego atau bigatron apa alter ego atau bigatron apa Oke, kalau Kalo begitu, MPL Arena, Banda Suara. Luar biasa <coughs> ya, semangat dari para alat manusia dan juga Mega Troopers sudah meramaikan MPL Arena dan game yang kedua akan menjadi match point untuk Mega Alpha. Mampu ke Alter Ego menyamakan keadaan untuk memaksa nanti ada game yang ketiga atau justru nantinya penggadaan poin akan bisa dilakukan Mega Alpha. Yap, dan ini dia The Knockdown akan menjadi saksi di game yang kedua. Let's go. Oke, dan sebenarnya kalau misalkan kita melihat dengan Welcom to Mobile r e g n โอ้แล้วจะใส่ป๋าก่อนเลยเรียบร้อยครับเฟิร์สบัดแรกมาครับซูเปอร์โซลิโซฮะแม่งหัวแต่ต้นเกมเลยว่ะ กาดคแล้ S 1> <S 1> <S okay, ่ค yeah, ัน e ัรัด a ี่ใช่ไหมโ a ราเ k a อาด้อนด้ากันโอ a กบุรจย์ e ่อดียเพรักศ a บว k a r ก n ตนั่นตอนที i ค a อ้าด้าก R นตอนบวาันอนท่บาต์ี่นัอนทีบวบากา์ั่ตอน คลอสครับคาจาครับโอ้เดินเข้าไปแบบนี้ครับเล็กทีครับแล้วยังไงครับสไลด์เข้ามาจากจอยครับป่าเสียครับยืนชนอยู่ครับจอยจะเล่นครับโอ้จอยจังเกิลน,นะ <c oughs> กระแทกเขาอุ้ยกระแทกสวนคาริต้ามากเรียบร้อยเลยครับอู้แล้วไซริบอยจะตายเอาด้วยฮะอู้เจอก็อกเข้าไปฮะจะังหวะเมื่อกี้อย่างสวยเลยครับตบเสร็จแล้วคาริต้าจะมุดนะแล้วเต่าตัวนี้ครับกำลังเสียให้มิกิตอนอัลฟาครับ เสียทรงฮะวันดีทุกคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเอ็มเอ็มันเปลี่ยนใหม่หมดแล้วเอเมม็มเอ็มเปลี่ยนใหม่หมดแล้วลี่วา <c oughs> <c oughs> ย ปาเซียครับแล้วอู้ยวีนฮะตบมา2เบียร์ถีกโยนมาสวยครับเซรีบอยเจ็บหนักกัปตันหน้าต้องถอยกลับมาเคลียร์ก่อนเลยครับปาเซียครับอูฟอาครับปเบอกไม่ให้ทางด้านของคาจาเข้ามาเล่นเลยครับล็กทีครับ สไลด์ออกมาอีฟสโลเล็กทีโดนสกิลหนักเหลือเกินลอดตายไม่ได้แม่ดาเมจหน่อยเดียววะ2-0ครับเป็นาด้านของบิ๊กตันอัลฟาใช่มิกมิกได้มิกได้มิกได้หมดเลยเออคอมเมนต์กันหน่อยมันจะเปิดการมองเห็นช่องให้ครับนะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์ได้ไหมครับนั่งดูกัน3 4 0 0คนนะอย่างที่บอกนะครับ<ะ>มาภาคกันให้ดูสนุกสนุกแล้วช่วยพี่นิดหนึ่งนะฮะอย่าเรียกว่าช่วยเลยดีกว่าเออเรียกว่าช่วยกันทำมาหากินหน่อยเก็กระแทกเข้ามา,มาแล้วตรงนี้สไลด์มา จอยอดอเราไม่ได้แต่ว่าคาลีสต์หัวตมาหนึ่งหัวตมาสองอะความแรงของคาลีสต์อะไ่อะกูเจอไผหัวตีเข้าไปครับคาลีสมันแรงนะครับคาลิสตบังลีดนี่คือเป็นอีกพีเลนตัวหนึ่งที่พี่ชอบเล่นมากเลยครับเพราะว่าดาเมจแม่งแรงน่าเกลียดมากเลยครับดาเมจคาลิสตแม่งแรงแบบแรงแบบน่าเกลียดนะใครเล่นคาลีสนี่จะรู้เลยอะ ไม่ไม่บีกตันไม่ได้เก่งขึ้นพี่ว่า a อีรั่วพี่ว่า a อีรั่ว AE เดินไม่ไม,ไม่ไม่คม,มนะแล้วฮีโร่มาแพ้มาแพ้ตัวคาจาครับรีบจับคาจาแล้วไม่แบนคูฟาครับรีบจับคาจาแล้วไม่แบนคูฟาอย่างเงี้ยแหละเหนื่อยคูฟามันโซนมันโซนคาจาได้แล้วคาจามันเข้าเล่นยากด้วย แถมคาจาจับคูฟ้ามาก็ฆ่ายากด้วยครับพอตลำใส่เบียริกครับแล้วเนี่ยปลาเสียมาไล่ด้านหลังครับวีนนะประคองให้ตลอดครับวิ่งไล่มาครับทางด้านของเซรีบอยครับเหนียวแล้วเอาครับแล้วคารลีดบังลีดเข้ามาหวดนโคตรแรงครับแล้วเรียบร้อยครับได้คูฟ้ามาครับแม่แต่ว่าทิ้งเลนครับเนี่ยทิ้งเลนให้ก๊อกครับลงมาตามด้านล่างครับเหมือนจะได้กลางเพิ่มหรือเปล่าครับไม่น่าจะได้ครับกรอกมาไวครับซูเปอร์ โซลิโซครับอูดิวครับเบียทิกครับไหลมาด้านล่างครับมาอีกแล้วครับไปครับนั่งใส่เลยครับด้านหลังปิดบาสองคาจาพุ่งเข้ามาอีฟมาติจะไม่รอดครับแล้วไปครับเนี่ยเขาหัวดเข้ามาในบ้านลาเสียเข้ามากระแทกเอามาหมดกับตรงนี้2ตัวแล้วยังไงครับใส่เข้ามาตรงนี้กระแทกเข้ามาจากด้านหลังก๊อกเล็กทีไม่รอดเหมือนกันครับเข้าไปปิดด้านหลังนะ จอยครับคาริสแรงครับแรงมากๆเลยฮะ, <c oughs> ะแล้วแกออกแขวนนี่ด้วยคร<ซ>ับขวานเหมือนคาริต้าครับ <c oughs> ปกติมันก็แรงอยู่แล้วนะ <c oughs> ผูฟ้าครับ <c oughs> ปาเซียครับ <c oughs> เซลิบอยครับ <c oughs> พยายามจะเคาะครับ จอยครับซุปเปอร์เคนมาแล้วครับเล็กทีรออยู่ครับจับแหมเนี่ยฮะคูฟ้าโดดมาแล้วแต่เรียบร้อยเลยครับเสียเต่าด้วยดีไม่ดีเสียคนด้วยครับแล้วหายไปหนึ่งครับแล้วสไลด์เข้ามาจากจอยครับเซรีบอยครับหนีออกมาได้ครับอู้จังหวะครับแล้วกลอกครับไปโซโล่คิวเล็กทีครับเล่นดีเหลือเกินครับโซลิโซฮะ วีนเข้ามาเจอบังลีดหัวดู๋ครูฟ้าสะดุ้งเหมือนกันครับเราเบียทิกพยายามจะหลอยเอากลางให้ได้ครับเราอาศัยระยะครับยิงเอากลางมาจนได้ครับ s c อ r e หกต่อห้าครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับน้องๆนะฮะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะฮะเข้ามาดูสนุกและสนุกแล้วช่วยพี่นิดหนึ่งล้วกันนะคือหนึ่งอย่างนี้นะครับที่ให้คอมเมนต์เนี่ยมันเป็นการเปิดการมองเห็นของทุกแพลตฟอร์มเลยครับตอนเนี้ยนะครับคือแค่น้องคอมเมนต์น่ะคนดูมันก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะไม่น้อยก็มากครับแล้วก็เป็นการเปิดการมองเห็นช่องพี่ด้วยนะครับมาพากให้ดูสนุกสนุกแล้วก็ให้มีกําลังใจในการพากกันหน่อยแล้วกันนะฮะ แล้วใส่เข้ามาตรงนี้ครับแล้วเป็นคูฟ้าครับเก็บทางหลังปลาเสียไปก่อนเล็กทีต้องหนีครับแล้วจอยไลด์เข้าไปเรียบร้อยครับเจ็ดต่อหกอะหรือถ้าพูดตรงๆนะอย่างที่รู้ๆกันนะอันไหนมาภาคแล้วไม่ได้ตังก็บอกกันตรงๆนะนี่ก็ไม่ได้ตังนะเออเอ็มพีเอลอะถ้าน้องๆดูหลายๆรอบอะคือพี่มาภาคฟรีนะครับไม่ได้ตังหรืออะไรทั้งนั้นนะครับมาภาคเพราะว่าเออสนุกแล้วก็สนุกก็ สนุกร่วมกันแล้วกันนะเอออย่างน้อยพี่ก็สนุกนะครับเออเป็นกําลังใจให้หน่อยแล้วกันนะช่วยกันหน่อยเื่อวาต้องการหาเงินไปหาเมียน้อยกูละเศร้าใจจริงเลยคือถ้าติดตามพี่กันมานานๆน่ะรู้อยู่แล้วแหละว่าพี่มาภาคก็คือก็ไม่ได้ตังอะไรหรอกเกิดอาทิตย์หนึ่งกูภาคสี่วันนะเว้ย มันไม่ได้มันมันเขาเรียกอะไรวะกำลังใจสักนิดนึงนะเออคือบางไลท์แม่งเงียบกิบเลยอะแบบเป็นป่าช้าเลยหลอดครับโซนกีนเข้ามาครับแล้วใส่เข้ามาขู่ฟ้าโดนลากมาเนี่ยฮะแต่มันทำอะไรไม่ได้ครับเราเสียหลอดตัวนี้ให้กับทั้งอมีตอนเอาฟ้าครับ หลอดตัวแรกครับบีงกตอนอัลฟาครับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าช่วยกันทำมาหากินนะจิ๋วไม่เอาลูกจิ๋ว แต่บางทีก็เข้าใจนะกำลังดูเพลินๆดูกำลังสนุกๆอะไรอย่างงี้วันนี้ทุกคนด้วยครับคาลิสครับเขี่ยด้านบนครับหลอดมาด้านล่างครับออเทอร์อีโก้ครับกันเงินนี่ตามถึง5,000ครับบิเกตันอัลฟาครับคลอดครับ ยังไงครับตรงนี้ครับแล้วใส่เข้ามาตบมาเบียถิชจ่ายดาเมจมาแล้วมาคาริสเข้าไปแต่ว่าเจอกองสวนครับแล้วแม็ก็คิวของกลองคับเล่นดีเหลือเกินครับซอลิโซฮะแต่ว่าอยังกันบ้านได้อยู่ครับแต่ว่ากันเงินฉีกออกไปเรื่อยๆครับ โอ้ยมันกลับมาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วลี่คูฟ้ามันไม่ได้มาแบบนี้เว้ยมันมาแก้คาจาเฉย<ๆ>เมตาที่แล้วคนเขาเล่นคาจาเฟิร์สกันเยอะเ<ๆ>ขาก็เลยเอาคูฟ้ากลับมาแก้กันจริงมันกลับมาแก้ได้ตั้งนานแล้วคือคนคือคือเมตากับผู้เล่นน่ะมันมันต้องทําความเข้าใจแบบนี้เว้ยเมตากับผู้เล่นน่ะมันคือสิ่งที่แม่งแบบเขาเรียกอะไรวะเมตากับผู้เล่นมันคือสิ่งที่แบบว่า คือบางทีแม่งแม่งไม่นึกอะหรือแบบแม่งแม่งปล่อยผ่านหรือแม่งไม่คิดจเอามาแก้หรืออะไรเงี้ยใส่เข้ามาตรงนี้ครับคลอสครับยังเคลียร์เลนได้อยู่อะ a ออาจจะไม่ชินกับซัมซุงก็ได้เออรายการนี้ก็ให้ใช้ซัมซุงแข่งเม่งรี b Yang masih yang besar juga apalagi nanti semakin ke late game-nya Kalau kita lihat komposisi alter ego karena mereka <coughs> punya kalim Mau gak mau mereka harus inisiasi mereka yang harus nabrak juga Dan kalau mereka nabrak di haid dan belakang Nah ini langsung jadi PR Dan pasti ada juga salah satunya adalah Kadita Kaditanya ini kan harus buka, Kaja buka inisiasi Kadita buka inisiasi Jadi tinggal ditunggu sebenarnya Mau ngekea tuan dodotnya Kufa mau ngekea tuan dodot Lalu ngekea Kaja nilai หลักๆเลยส่วนมากเอามาแก้คาจามากกว่าหลอดตัวที่สองครับ AE จะทำยังไงครับกันเงินตามอยู่6,200ครับแล้วมาซออยู่ตรงนี้ไม่น่าจะได้เล่นครับแล้ววีนครับคุมหมดเลยครับกูฟ้าครับหลอดตัวที่2มีกตอนอัลฟาครับเหนื่อยแล้วฮะอะไรของพวกเจ้าผมยังเลือกเชียร์ผมเลือกเชียร์ a อแล้วเออ kita yang kita tembok ya. Iya, tadi river tuh coba tadi tuh apa kamu sir banget gitu. Kembali bagus. pasti wah ini tadi gak ada dinding Ay. di sini pak ada. Lo nambah tembok nih. Yeah. Lo nambah. Iya, yeah, tadi juga kita ngeliat ada sebenarnya sedikit sedikit di rerumputan ya hmm. tadi dilakukan oleh mobil dan juga Rex. Tapi memang dari pikiran kamu mereka udah senang duluan ke arah uh, Lord. Jadi gak ada yang lewat nih oh, yeah. di depan River uh, area Battle Plain dan ini game memang banyak dia game di menit yang ke tiga belas nih. Yes, Athena Shield, dan respect dari Super Zoe Shield Damage item สำ o รับซ s เป n ร e แ s นและริคอลที่กำ a ั a จะถูกท l ดยทมงาของท y ม a ัลวาว้าว e ววววววรวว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  e ววววกวววววววตวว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 ว u วววควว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 อวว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 ว สวนก็ไม่ไหวแล้วครับแล้วเสียไป2ครับตรงนี้ครับเคลียร์แลนได้อยู่มีเวฟคีปก็ไปหนึ่งเวฟครับเซริบอยพยายามจัดการแล้วไม่รอดครับเจอครับกระแทกเข้าไปแล้วคลอสก็มาล้ําด้านหลังครับมีโน่ครับแล้วแตกันดีหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับสองศูนย์นะ Kas ke arah game yang tercipta snowballing effect yang akhirnya semakin terasa menyulitkan alter ego bisa hadapi game cepat juga terjadi di terakhir tadi perbedaan golnya angka 10.000 ribu. Ya, padahal kalau di menit-menit awal ini masih bisa diimbangi masih. oleh alter ego. Cuman uh, mungkin yang kita lihat banyaknya peluang yang didapatkan oleh Solisno tadi dia ditinggal sendirian itu kira-kira ada satu dua dan itu lumayan banget apalagi di game dia butuh item damage yang bahkan membuat physical defense dia juga akan bertambah dan skor sempurna 2-0 untuk Bigetron alpha sekarang hal teriga mereka punya PR yang banyak tapi solid play dari Bigetron alpha ya. ini adalah tim yang secara statistik sebenarnya adalah tim yang punya assist terbanyak sejauh ini wow dengan assist terbanyak ya karena lengkap banget sih inisiasi ya. bisa Betul. mau cover up kayak pakai